สวัสดีครับ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีข้ามถนน
24, Roger.
เราต้องมองซ้าย มองขวา แล้วก็เดิน
Look how it cleans.
อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ ผมลืมดู อันนี้มองซ้าย อุ๊ย ผมแรงเนี่ยไฮเวย์ เออ เนี่ย โอ้ สารพัด โอ้ เอ้ย โอ้ ไม่ใช่ กระโดดข้ามรถถังให้ดูเลย เว้นกันดีกว่า โอ้ย เว้นก็ไม่ดี
Have a good night's sleep.
น่าจะปกติเลยข้ามไปเลยแล้วกัน อ้าว ผมไม่ได้ข้ามเลย โอ้ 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 วางลงไปแล้ว ไปกินขนมเซเว่น โอ้ย เออ เอาไปเลย ไปกินเซเว่นดีกว่า อะไรวะเนี่ย What the hell? มีคลิปล็อกแล้ว มากลับบ้าน แม่เคยสอนไว้ว่าต้องมองซ้าย มองขวาใช่ไหมทุกคน แล้วเรามาดูรถดีกว่า ว่าเราจะข้าม เฮ้ย ผมไม่โดนเลย โคตรตึง เฮ้ย บ้า บ้า เออ โอเค แค่นั้นแหละ